เรื่องราวของลุงดำและผีโพง ในค่ำคืนที่เงียบสงบของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ลุงดำเป็นคนที่ชอบเล่นวิชาอาคม แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลุงดำทำผิดพลาด วิชาที่ลุงดำใช้กลับย้อนมาทำร้ายตัวเอง ทำให้ลุงดำต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ เพราะกลัวว่าคนจะจับได้ว่าเขาเป็นผีโพง ทุกคืนลุงดำจะออกไปหากินตามทุ่งนาและในหมู่บ้าน บางครั้งกินกบกินปลาที่ชาวบ้านดักไว้ บางครั้งก็กินสิ่งปฏิกูลที่เน่าเสียที่ชาวบ้านทิ้งไว้ คืนหนึ่ง เจ้าวันและเจ้าเดชออกไปส่องกบในตอนกลางคืน ในขณะที่เจ้าวันส่องไฟไปเรื่อยๆ ก็เห็นเจ้าเดชกำลังโดนผีโพงทำร้าย ผีโพงดูดเลือดจากคอหอยของเจ้าเดชสดๆ เจ้าเดชดิ้นทุรนทุรายหาทางรอด แต่ไม่พ้นมือของผีโพง เจ้าผีโพงโกรธจึงได้เฟี้ยงฉมวกที่ใช้แทงปลาอยู่ที่มือใส่เจ้าผีโพง แต่เจ้าผีโพงกลับไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อย เจ้าผีโพงโกรธที่เจ้าวันเฟี้ยงฉมวกใส่มัน มันจึงคิดจะกินเจ้าวันด้วย เจ้าวันจึงวิ่งหนีตายเข้าหมู่บ้านไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านได้ฟังเรื่องราวจากเจ้าวันแล้วจึงถามว่าตอนนี้ผีโพงมันอยู่ไหน เจ้าวันบอกว่ามันอยู่หัวไร่ท้ายนาทางเข้าหมู่บ้านนี้เองครับ ผู้ใหญ่บ้านจึงหยิบดาบลงอาคมและให้เจ้าวันนำทางไปหาผีโพง เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ก็เจอแค่ร่างของเจ้าเดชที่นอนตายอยู่ตรงทุ่งนา ผู้ใหญ่บ้านถามว่าช่วงนี้ที่บ้านเรามีใครแปลกหน้าที่เข้ามาอยู่บ้างไหม ไอ้วันจึงบอกว่ามีคนแปลกหน้าที่เข้ามาเช่าบ้านอยู่ท้ายวัด ลุงคนนั้นไม่ค่อยสุงสิงกับใคร วันๆเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน วันต่อมาผู้ใหญ่บ้านให้เจ้าวันมาซุ่มดูอยู่ห่างๆ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขณะที่เจ้าวันดักซุ่มอยู่ตรงข้างๆบ้านของลุงดำ ลุงดำก็มาเจอและถามว่า เอ็งมาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ เจ้าวันเลยตอบว่า ผมเห็นว่าลุงเพิ่งย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้ก็เลยอยากมาทำความรู้จักครับ ลุงดำจึงชวนเจ้าวันขึ้นบ้านไปกินน้ำ หลังจากดื่มน้ำเสร็จ เจ้าวันรีบปลีกตัวออกจากลุงดำทันที ขอกลับบ้านอย่างเร่งด่วน ตกดึกของคืนวันนั้น ผู้ใหญ่บ้านและเจ้าวันนั่งปรึกษากันว่าลุงดำเป็นผีโพงแน่ๆ เพราะมีรอยสักเต็มตัวเลย ขณะที่พวกเขานั่งปรึกษาหารือกันอยู่นั้น ก็ได้สังเกตเห็นแสงที่กำลังตะคุบตะคุบออกมาจากป่า ผู้ใหญ่บ้านบอกให้เจ้าวันเข้าไปหลบในบ้าน หลังจากที่ผีโพงเดินมายืนหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน มันก็ได้เฟี้ยงไม้คานขึ้นใส่หลังคาบ้านของผู้ใหญ่บ้าน แปลว่าตอนนี้มันได้หมายหัวไอ้วันไว้ซะแล้ว ผู้ใหญ่บ้านรีบวิ่งเข้าไปหยิบดาบลงอาคมและบริกรรมคาถาฟันเข้าไปที่ลำตัวของผีโพง ผีโพงล้มลง แต่ผู้ใหญ่บ้านยังมีเมตตาในสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงบอกให้เจ้าผีโพงกลับไปทางเดิมของมัน ผีโพงจึงจากไป แต่เอ่ยขึ้นว่า กูจะกลับมาเอาชีวิตพวกมึงแน่ แล้วมันก็กระโดดเข้าป่าไป รุ่งเช้าของวันใหม่ เจ้าวันและผู้ใหญ่บ้านเดินทางไปที่บ้านลุงดำ พบว่าลุงดำตายแน่นิ่งอยู่บนบ้าน เป็นซากศพเน่าเหม็นเน่าไปทั่วบริเวณหมู่บ้าน ผีโพงนี้ถ้ามีคนเห็นหน้ามันแล้ว แต่มันไม่สามารถทำอะไรได้ มันก็จะตายในวันถัดมา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ